นะคะก็ตรงนี้คือจากที่เราเข้าใจปัญหาทั้งภายในและภายนอกแล้วนะคะเราก็นี่คือหนึ่งในส่วนของการนำประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะแล้วก็พร้อมกันนี้เราก็ได้น้อมนำนะคะตามแนวพระราชดำริในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำค่ะขออนุญาตเชิญ
กราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรี สื่อมวลชนทุกท่านครับกับผมนายเลิศวิโรจน์โกวัฒนะอธิบดีกรมชลประทาน ในส่วนนี้ต่อไป จะแสดงให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการน้ำของประเทศตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอย่างต่อเนื่องและยาวนาน พระองค์ท่านได้ทรงมีพระราชดำรัส และ พระราชทาน แนวพระราชดำริต่างๆให้กับหน่วยงานและบุคคลที่เกี่ยวข้อง ซึ่ง ประมวลได้ว่า มีเรื่องที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำ ทั้งหมดประมาณอย่าง 12 เรื่องอย่างน้อยนะฮะเป็นการบริหารจัดการน้ำทั้งลุ่มน้ำ มีทั้งส่วนต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ อย่างเช่นในเรื่องแรกเรื่องของฝนหลวง ฝนหลวงนี่แก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำ ในเรื่องของการปลูกป่า ก็เป็นการปลูกป่าเพื่อการชะลอน้ำและเก็บกักน้ำ ฝายต้นน้ำก็เพื่อการชะลอน้ำ หญ้าแฝกก็เพื่อชะลอน้ำและเก็บกักน้ำ อ่างเก็บน้ำในลุ่มน้ำสาขาตอนบนของลุ่มน้ำก็เก็บชะลอน้ำเก็บกักน้ำแล้วก็ส่งน้ำให้ในพื้นที่ ส่วนในกลางน้ำ ก็มีเขื่อนขนาดใหญ่ ซึ่งจะชะลอน้ำเก็บกักน้ำและส่งน้ำเพื่อกิจกรรมต่างๆ ต่อมาเรื่อง ของแนวทฤษฎีใหม่ ซึ่งเป็นการบริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรมของเกษตรกร เรื่องแก้มลิงก็เป็นการชะลอน้ำและเก็บกักน้ำส่วนที่เกินไว้ คันกั้นน้ำก็เป็นเรื่องของการป้องกันและบรรเทาปัญหาอุทกภัย เรื่องของทางน้ำผ่าน ฝัดเวก็แก้ไขปัญหา น้ำท่วม เรื่องของกังหัน ชัยพัฒนาก็แก้ไขปัญหาน้ำเสีย เรื่องป่าชายเลนเพื่อรักษาระบบนิเวศและป้องกัน ดินทลายบริเวณชายฝั่ง พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านก็มีตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนสู่ปลายน้ำ ในเรื่องของต้นน้ำ ก็มีแนวทางที่พระองค์ท่านมีพระดำริไว้ เป็นการชะลอน้ำ ฝายและหญ้าแฝก อันนี้เป็น ตัวอย่างพระราชดำรัสที่พระองค์ท่าน
ครับคุณผู้ชมครับณขณะนี้นะครับท่านอธิบดีกรมชลประทานนะครับนายเลิศวิโรจน์โกวัฒนะจะได้บรรยายในส่วนของ
ต้นน้ำแนวทางพระดำริ
โซนแนวน้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ให้ชะลอน้ำไหลบ่าด้วยกำลังของป่าฝายและหญ้าแฝก ก็มีแนวพระดำรัส ที่เป็นตัวอย่างปรากฏอยู่ ในภาพนี้นะฮะแล้วก็ <coughs> เกี่ยวกับเรื่องป่าเรื่องฝายเรื่องหญ้าแฝก สำหรับกลางน้ำแนวพระดำริให้ชะลอรองรับน้ำบริหารจัดการน้ำให้มีน้ำใช้ตลอดปี ก็มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ กรมชลประทานเองก็ได้รับสนองพระดำริมาดำเนินการอย่างเช่นสร้างเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนที่จังหวัดพิษณุโลกเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่จังหวัดลพบุรี เขื่อนขุนด่านปราการชลที่จังหวัดนครนายกอันนี้อ่างเก็บน้ำนี่ก็สามารถเก็บกักน้ำป้องกันน้ำท่วม แล้วก็ ส่งน้ำเพื่อกิจกรรมต่างๆท้ายน้ำและที่ปลายน้ำ แนวพระดำริ มีในเรื่องของการพักน้ำเร่งระบายน้ำสู่ทะเลและเตือนภัย ก็มี แนวพระดำริที่หลายๆประการอย่างเช่นการเร่งระบายน้ำที่บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาที่เป็นกระเพาะหมู ก็มีการก่อสร้างประตูระบายน้ำของลัดโพซึ่งสามารถย่นระยะทางไหลของน้ำได้ มีแนวพระดำริเกี่ยวกับการระบายน้ำบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งกรมชลประทานได้ทำการเสร็จเรียบร้อยแล้ว มี การบริหารจัดการน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะพื้นที่ฝั่งตะวันออก นะฮะแล้วก็มีเกี่ยวกับให้ศึกษาพฤติกรรมของการไหลของน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็มีเรื่องของแนวฝัดเวที่พระองค์ท่านได้พระราชทานไว้มีแก้มลิงมหาชัยนะฮะ สำหรับในวิดีทัศน์นี่จะมีวิดีทัศน์อยู่สองเรื่องนะฮะ ก็เรื่องแรกก็คือเรื่องที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานพระ ราชวโรกาสให้ บุคคลและคณะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าไปบรรยายรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมในปี 2538 นะฮะและพระองค์ท่านก็ทรงมีแนวพระดำริที่สำคัญเกี่ยวกับ การพบกันครั้งนั้นก็คือเกี่ยวกับการป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจคือการระบายน้ำในฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานครและอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่พระท่านนายกรัฐมนตรีนำคณะกยน.เข้าเฝ้าเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ปีนี้นะฮะก็มีแนวพระดำริที่สำคัญก็คือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในอ่างให้อยู่ในลักษณะสมดุล นะฮะแล้วในท้ายสุดก็กลับเรียนทุกท่านว่ารัฐบาลได้น้อมนำแนวพระดำรินี้มาเพื่อการกำหนดยุทธศาสตร์ในการบริหารจัดการน้ำของประเทศต่อไปครับ
ค่ะ ก็ต้องเรียนว่าจริงเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานแนวพระราชดำรินะคะแล้วก็โครงการต่างๆที่ เป็นตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยถ้าไม่มีในเรื่องของโครงการของพระราชดำริเราก็เชื่อว่าความเสียหายต่างๆอาจจะมีมากกว่านี้ดังนั้นสิ่งที่เราทำต่อก็คือว่าเราก็มาน้อมนำ ตามแนวพระราชดำรินี้ในการที่จะปรับปรุงเรื่องของระบบระบายน้ำต่างๆแล้วก็การบำรุงรักษานะคะในจุดต่างๆที่ได้พระราชทานไว้นะคะขอบคุณค่ะ